สวัสดีครับทุกคนในความเชื่อของใครบางคน เพื่อนนั้นคือสิ่งสุดวิเศษที่ฟ้ากำหนดมาให้เรานั้นได้พบเจอเฉกเช่นเดียวกันกับการที่ปอ ป็อกบาได้เจอกับไบรอันโดเดียน เด็กน้อยเพื่อนซี้ต่างวัยของเขาที่ทั้งคู่ได้พบเจอกันในขณะที่ตอนนั้นป็อกบายังค้าแข้งอยู่กับยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งประเทศอิตาลีในช่วงปี สองพันสิบห้า แน่นอนว่าในเวลานั้นป็อกบาคือนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสส่วนเจ้าหนูไบรอันโดเดียนเขายังเป็นเพียงนักเตะเยาวชนจากอะคาเดมี่ของสโมสรยูเวนตุสเท่านั้น ซึ่งเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้มาพบกันนั้นมันเป็นเพราะว่าในปี สองพันสิบห้า เวลานั้นเจ้าหนูไบรอันโดเดียนถูกแพทย์ตรวจพบว่าเขาเป็นมะเร็งในขณะที่เขาอายุได้เพียงแค่ สิบสอง ปีเท่านั้น ก่อนที่ในเวลาต่อมาเรื่องราวทั้งหมดมันจะผ่านไปเข้าหูของปอ ป็อกบา กองกลางซุปเปอร์สตาร์ของยูเวนตุสซึ่งป็อกบานั้นเปรียบเสมือนดังนักเตะต้นแบบที่ไบรอันโดเดียนยึดถือเป็นแบบอย่าง และเมื่อรู้เช่นนั้นป็อกบาก็ไม่รอช้าเขาติดต่อหาเจ้าหนูไบรอันโดเดียนในทันทีและนับจากนั้นจุดเริ่มต้นของเพื่อนซี้ต่างวัยทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้น ในครั้งแรกที่ทั้งคู่พบกัน ปอ ป็อกบานั้นมอบเสื้อยูเวนตุสหมายเลขสิบที่มีลายเซ็นและคำอวยพรของเขาให้กับเจ้าหนูโดเดียนพร้อมกับถ่ายรูปคู่กัน โดยหลังจากนั้นทั้งคู่พูดคุยกันผ่านทางโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ ซึ่งมันมีอยู่เกมหนึ่ง เวลานั้นยูเวนตุสต้องโคจรมาพบกับโตริโนในแมตช์ตูรินดาร์บี้ ป็อกบาที่ยิงประตูได้ในเกมนั้นเขาเปิดเสื้อของเขาขึ้นพร้อมกับหันไปหากล้อง ซึ่งภายในชุดแข่งของป็อกบา มันมีเสื้อยืดอีกตัวพร้อมกับข้อความที่เขียนเอาไว้ว่าไบรอันฉันจะอยู่เคียงข้างนาย แน่นอนว่าแฟนบอลหลายคนนั้นถึงกับงงว่าใครกันคือไบรอัน แต่ป็อกบานั้นรู้ว่าไบรอันคือใคร และเจ้าหนูไบรอันโดเดียนก็รู้เช่นกันว่าป็อกบาได้มอบประตูนี้ให้กับเขา เพื่อเป็นกำลังใจในการต่อสู้กับโรคร้ายที่เขากำลังเผชิญหน้าอยู่ โดยเจ้าหนูไบรอันโดเดียนได้ต่อสู้กับโรคมะเร็งที่เข้ามาเล่นงานเขา จนเวลานั้นล่วงเลยไปจนถึงปี สองพันสิบเก้า ซึ่งในวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่ง ข้อความที่ราวกับปาฏิหาริย์ได้ถูกส่งตรงไปที่ปอ ป็อกบา มันคือข่าวของเจ้าหนูไบรอันโดเดียน ที่ในเวลานี้เขาต่อสู้และเอาชนะโรคมะเร็งได้สำเร็จแล้ว และเขากลับมาลงเล่นฟุตบอลที่เขารักได้อีกครั้ง โดยในเวลานั้นไบรอันโดเดียนนั้นกลับมาลงเล่นให้กับยูเวนตุสชุดยูสิบห้าซึ่งเพื่อนต่างวัยของเขาอย่างปอ ป็อกบานั้นดีใจมาก เพราะป็อกบานั้นรักเด็กคนนี้มาก และป็อกบานั้นชื่นชมเพื่อนตัวน้อยของเขามากในเรื่องของความใจสู้ ที่สามารถเอาชนะโรคร้ายและกลับมาลงเล่นฟุตบอลที่เขารักได้อีกครั้ง และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวสุดปาฏิหาริย์ที่ฟุตบอลได้สร้างสรรค์มันขึ้นมา ฟุตบอลได้สร้างมิตรภาพของเพื่อนซี้ต่างวัยขึ้น ฟุตบอลได้สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กคนหนึ่งสามารถเอาชนะโรคร้ายได้สำเร็จ แต่ทว่าทั้งหมดยังไม่ใช่เรื่องราวตอนจบของเรื่องนี้เพราะหลังจากเวลาผ่านไป สอง ปีในวันเสาร์ที่ สี่ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ป็อกบาได้รับข่าวสุดสะเทือนใจว่าไบรอันโดเดียนเพื่อนซี้ตัวน้อยของเขาได้จากโลกนี้ไปอย่างสงบแล้ว ซึ่งจากรายงานสาเหตุการเสียชีวิตของเจ้าหนูไบรอันโดเดียน มันเกิดจากโรคแทรกซ้อนที่โผล่เข้ามาในระหว่างที่ไบรอันโดเดียนกำลังรักษาโรคมะเร็ง ซึ่งยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมว่าโรคดังกล่าวคือโรคอะไร ก่อนที่ในเวลาต่อมาปอ ป็อกบาจะโพสต์แถลงการไว้อาลัยเจ้าหนูไบรอันโดเดียนเพื่อนซี้ต่างวัยของเขาไว้ว่า มันเป็นข่าวที่น่าเศร้า นี่คือคำอธิษฐานของฉันถึงนายและครอบครัวของนาย การสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักนั้นไม่ใช่เรื่องที่จะทำใจได้ง่ายเลย แต่ยังไงก็แล้วแต่ฉันจะไม่มีวันลืมนาย ต่อไปนี้ฉันจะพยายามอย่างหนัก และฉันจะแข็งแกร่งและเป็นต้นแบบสำหรับทุกคนต่อไป ลาก่อนเพื่อนตัวน้อยของฉัน หลับให้สบายนะไบรอัน ฉันจะคิดถึงนาย ซึ่งทั้งหมดนี้คือเรื่องราวตอนจบของเด็กที่ป็อกบาจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต และแม้ว่าปัจจุบันไบรอันโดเดียนจะได้จากโลกนี้ไปแล้ว แต่มิตรภาพของเขากับป็อกบานั้นจะคงอยู่ตลอดไป และความฝันความหวังและจิตวิญญาณนักสู้ของเขา ได้ถูกส่งต่อไปยังเพื่อนซี้ต่างวัยของเขาอย่างปอป็อกบาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และภาพของเจ้าหนูหัวใจนักสู้ ที่ต่อสู้จนเอาชนะโรคมะเร็งและกลับมาเล่นฟุตบอลที่เขารักได้ จะอยู่ในตัวของปอป็อกบา และหัวใจของแฟนบอลตลอดไป แด่การจากไปของเพื่อนซี้ต่างวัยของปอป็อกบา แด่เจ้าหนูไบรอันโดเดียน เด็กที่ป็อกบาจะต้องจดจำไปตลอดชีวิต สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้าง เกี่ยวกับมิตรภาพของปอป็อกบาและไบรอันโดเดียนกันบ้าง ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับ และก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเรา ขอบคุณครับ